โรงเรียนบ้านน้ำคำน้อย ตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 ขอนำเสนอคลิปกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วัฏจักรการสืบเสาะ 6 ขั้นตอนเรื่อง การฉีดน้ำ โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีการศึกษา 2566 วัตถุประสงค์สังเกตแรงดันที่พุ่งออกจากน้ำ นักเรียนได้ตั้งสมมติฐาน และนักเรียนได้มีการทำงานเป็นทีม สื่อและอุปกรณ์ประกอบไปด้วยขวดพลาสติกยางอ่อนพร้อมฝาปิด ดินน้ำมัน หมุดปักเทียน ตะปูเข็มและค้อน ไม้ขีดไฟ ชอล์ก สายวัด ขวดสบู่แบบปั๊ม การเรียนรู้โดยใช้วัฏจักรการสืบเสาะ 6 ขั้นตอนมีดังนี้ 1. ตั้งคำถาม โดยครูตั้งคำถามว่า เราจะทำอย่างไรให้ลูกปิงปองไปได้ไกลที่สุดโดยการฉีดน้ำ 2. ให้นักเรียนได้รวบรวมความคิดและตั้งสมมติฐาน 3. ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะได้เลย 4. สังเกตและบรรยาย หลังจากที่ทำการปฏิบัติ ให้นักเรียนสังเกตและบรรยายร่วมกัน 5. บันทึกข้อมูลลงในแบบบันทึกกิจกรรม โดยครูให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด 6. นักเรียนร่วมสรุปและอภิปรายพร้อมกับครู เรื่องการฉีดน้ำว่าผลเป็นอย่างไร โดยครูคอยให้คำชี้แนะและแนะนำให้กับนักเรียน ภาพกิจกรรม การฉีดน้ำ บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ครับ